Okay, presenting solar system ระบบสุริยะ มีพระอาทิตย์ ดวงโตอยู่ตรงกลาง มีดาวพุธ Mercury ใกล้สุด ร้อนเกินไปมนุษย์ไปไม่ได้ ไปก็ ไหม้เป็นฝุ่น ดาวพระศุกร์ Venus ก็ร้อนเกินไป ไปก็ dead Earth โลกอยู่แบบสบายๆ อย่างที่เราเห็น ดาวอังคาร Mars หนาวเกินไปแต่พอไหว เพราะเราทำให้ตัวอุ่นได้ ไม่ต้องแข็งตาย แต่สองดวงนี้ไม่ได้ ร้อนไป ทำให้สุกทันทีทันใด แล้วก็มีดาวพฤหัส จูปิเตอร์ ใหญ่กว่าโลกประมาณสิบเท่า แล้วก็มีดาวเสาร์ Saturn มีวงแหวนรอบๆเป็นอุกกาบาต วนอยู่รอบๆ ยูเรนัส ดาวยูเรนัส ยูเรนัส ถัดไปก็ เนปจูน เนปจูน ดาวที่ไกลสุดคือพลูโต ไกลสุดเป็นดาวน้ำแข็ง อันนี้หนาวเกินไป ไปก็แข็งตาย เอาขนาด พลูโตขนาด สามพันสองร้อย เนปจูน สี่หมื่นแปดพันหกร้อย กิโลเมตร ยูเรนัส ห้าหมื่นแปดพัน ห้าหมื่นแปดร้อย กิโลเมตร นี่คือขนาด ดาวเสาร์ หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตร ขนาดน่าจะเป็นเส้นผ่าศูนย์กลาง I think ดาวพฤหัส แสนสี่หมื่นสองพัน กิโลเมตร แล้วก็ดวงพระอาทิตย์ดวงยักษ์ ส่วนดาวพุธขนาด สี่พันแปดร้อย เจ็ดสิบแปด กิโลเมตร ดาวศุกร์ หนึ่งหมื่นสองพันหนึ่งร้อยสี่ กิโลเมตร โลก หนึ่งหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ห้าสิบหก กิโลเมตร โลกกับดาวศุกร์ขนาดเกือบเท่ากัน หนึ่งสองหนึ่ง อันนี้ หนึ่งสองเจ็ด โลกใหญ่กว่าเล็กน้อย ส่วนดาวอังคารขนาด หกพันเจ็ดร้อย เก้าสิบสี่ กิโลเมตร ครึ่งหนึ่งของโลก เส้นผ่าศูนย์กลางครึ่งหนึ่ง เพราะฉะนั้นตัว ตัวโลกมันจะใหญ่กว่าเยอะ เส้นผ่าศูนย์กลางครึ่งเดียว แต่ว่าเป็นวงกลมแล้วจะใหญ่กว่าเยอะ เอาสังเกตดู โลก หมื่นสอง สองพันกว่ากิโลเมตร เทียบกับ ดาวพฤหัสซึ่งเป็นดาวที่ใหญ่ที่สุดเนี่ย หนึ่งแสนสี่หมื่น สองพัน ก็คือ หมื่นสองกับแสนสี่ก็สิบเท่ากว่า ในลักษณะเส้นผ่าศูนย์กลาง แต่ว่าถ้าเป็น ถ้านับเป็นวงกลมเป็นดวงดาวเป็น เป็นน้ำหนัก จะมากกว่า หลายร้อยเท่า โอเค that's the end จบแล้ว